วันจันทร์ฉันคอยอยู่อังคารก็คอยดูดูดูว่าเธอเป็นไง พุธเธอก็ไม่มาเช้าสายก็ไม่มีพฤหัสว่างเปล่าศุกร์หรือเสาร์หรือว่าอาทิตย์ ไม่มีวันไหนไม่คิดถึง ไม่มีวันไหนที่เธอจะย้อนมาสู่วันเก่าๆของเรา วันที่ฉันเจอเธอวันที่ได้ใกล้กันวันที่เราจูงมือ วันที่ฉันรักเธอวันที่ฉันพูดไปวันที่เธอรับฟังอีกนานไหมฉันก็ไม่รู้อีกกี่เดือนหรือจะอีกปี กี่หมื่นพันล้านความทรงจำที่มี ไม่เคยไม่คิดถึงเธอ มกราก็ยาวนานกุมภาก็เลื่อนลางมีนาก็ยังเลื่อนลอย เมษาก็ร้อนรนพฤษภาก็ทุกข์ทนมิถุนาว่างเปล่าอีกนานไหมฉันก็ไม่รู้อีกกี่เดือนหรือจะอีกปี กี่หมื่นพันล้านความทรงจำที่มี ไม่เคยไม่คิดถึงเธอ อีกนานไหมฉันก็ไม่รู้ กี่หมื่นพันล้านความทรงจำที่มี ไม่เคยไม่คิดถึงเธอ
สวัสดีครับกาย รัชชานนท์นะครับผมก็ ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับกับการที่ได้รับปริญญาแล้วนะครับผมแต่จำไว้นะครับการรับปริญญาไม่ได้จะเป็นอะไรที่แบบว่าสมมุติเรารับปุ๊บแล้วชีวิตเราจะแบบว่า เจริญรุ่งเรืองหรือจบเลยเราก็ต้องพยายามต่อไปครับอันนี้เป็นแค่การเรียนที่จบเป็นอีกขั้นหนึ่งในชีวิตหนึ่งที่จบแล้วการขั้นตอนต่อไปก็คือทำงานนะครับทำงานก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองอาจจะเจอคนที่ดีบ้างอาจจะเจอคนที่ไม่ดีบ้างนะครับผมแต่ก็เข้มแข็งเอาไว้แล้วก็สู้ต่อไปครับผมกายสัญญาครับว่ายังไงชีวิตก็ต้องดีแน่ครับ